สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวาชาวไร่ใน part ที่ ห้า แล้วนะคะ part นี้เราจะมา renovate บ้านกัน เย้ หลังจากที่เราปลูกผักเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เก็บเงินมาถึง สี่ part ด้วยกัน ตอนนี้เราก็รวยมากแล้วค่ะ มีเงินถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด simoleon ด้วยกัน วิธีเพิ่มเงินของเรานะคะ เราก็จะขายของที่ไม่ได้ใช้ค่ะ โคมไฟขายไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะแก้ไขตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านเดิมเนี่ยเราก็เอามาจากบ้านในเมืองของในเกมซิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ของเดิมนะคะ มันจะเป็นบ้านสองชั้น แล้วก็มาปรับแต่งนะคะ ให้เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ว่ามันก็ยังจะเป็นทรงที่มีหลังคาสูง แล้วก็กำแพงสูงอยู่ค่ะ พอถึงตอนนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าห้องนอนของเราเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะคะ ใช้พื้นที่ได้ไม่คุ้มค่า ก็เลยทำการกั้นห้องใหม่นะคะ แล้วก็จะย้ายห้องน้ำจากฝั่งขวามาไว้ฝั่งซ้ายมือค่ะ รวมไปถึงลดขนาดห้องน้ำนะคะ ให้มันเล็กๆก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีเงินตกแต่งอะไรมากมาย ห้องน้ำเดิมเราก็จะทุบกำแพงออกไปเลยค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อทุบออกไปแล้วก็ได้เงินกลับมา นี่มีเงินพันหนึ่งแล้วเห็นไหม แล้วก็ลดระดับกำแพงนะคะ เป็นแบบเตี้ยสุดนะคะ ส่วนตัวหลังคาเนี่ย ของเดิมหลังคามันก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ มีความโค้งแล้วก็งอนตรงปลายนิดนึง โครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลังคาสองชิ้นนะคะ มีกำแพงอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีหลังคาอีกอันนึงอยู่เป็นชั้นที่สามค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ เพราะเวลาเราเล่นเราก็เล่นอยู่ที่ชั้นหนึ่งอย่างเดียวใช่ไหม เราก็เลยจะจัดการลบไปให้หมด นี่แน่ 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 เผลอแป๊บเดียวมีตังค์สองพันแล้วค่ะ เราทุบทิ้งบ้านไปให้หมดเลยดีไหม จะได้มีเงินเยอะๆ <laughs> ไม่ได้นะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะเอาเฟอร์นิเจอร์นะคะ บางส่วนย้ายออกมาข้างนอกก่อน เพื่อที่จะได้ตกแต่งข้างในค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าห้องนอนมันก็ยังกว้างอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะหดในส่วนของห้องนอนกลับเข้าไปนิดนึง อ่า บ้านเราจะได้ไม่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะคะ จะมีส่วนของประตูที่ยื่นออกมานิดหน่อย ก็ในอนาคตนะคะ เราก็อาจจะทำเป็นชานเป็นระเบียงอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องของอนาคตถ้าเรามีเงินมากกว่านี้ค่ะ ประตูนะเราก็เลือกใช้เป็นประตูแบบนี้ ซึ่งสีทองทองก็คือมันจะเป็น น่าจะเป็นหัวจิ้งจอกนะ แล้วก็ขยับหน้าต่างลงมานิดนึงให้ดูสมส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าบ้านมันไม่สมมาตรนะ ก็เลยหดข้างขวาเข้ามานิดนึง อ่า เท่ากันแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ เราก็อยากจะจัดบริเวณข้างในห้องครัวกับห้องรับแขกนะ ทีนี้พื้นของเดิมนะคะ เป็นพรมสีเทาค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนมาใช้พื้นใหม่ที่มากับแพ็คใหม่นะคะ เป็นลายไม้ค่ะ เป็นไม้สีอ่อนๆก็สวยดีนะคะ ลำดับถัดมาเราก็มาเลือก wallpaper นะคะ เลือกดูเฉพาะของแพ็ค Cottage Living คือในสไตล์ของ English Countryside ที่เขาตกแต่งบ้านนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นลาย wallpaper เป็นลายดอกไม้นะคะ ส่วนครึ่งล่างก็จะเป็นไม้บุผนังค่ะ ให้ฟีลอบอุ่นนะคะ ทีนี้เราก็จะเลือกเป็นลายดอกไม้เรื่อยๆแล้วกัน เอาสีไหนดี คือมันมีหลายสีหลายลายมากเลยนะคะ ก็เลยเลือกไม่ถูกเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มโนว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ก็เลยลองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละชิ้น พอเป็นพื้นสีเข้ม ก็รู้สึกว่ามันทึมไปนะ เอาสีกลางๆไปก่อนละกันนะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นกระเบื้องสีขาวนะคะ ตกแต่งด้วยลายสีดำนิดหน่อย ห้องนอนก็น่าจะเป็นพรมสีดำแบบนี้แล้วกันค่ะ ในส่วนของ wallpaper นะคะ ห้องนอนก็เราชอบลายนี้นะ มันคือลายกระต่ายกับเห็ด แล้วก็เลือกสีให้สอดคล้องกับห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนห้องน้ำเราเอาเป็นกระเบื้องครึ่งหนึ่งก็เป็นทาสีครึ่งหนึ่งนะ ก็ดูสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ เสร็จแล้วหัวนอนเนี่ยจะหันไปทางห้องน้ำมันก็แปลกๆยังไงไม่รู้ ก็เลยหันมาอีกทิศนึงนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือประตูเข้าห้องน้ำกับเข้าห้องนอนค่ะเฮ้เริ่มดูเป็นบ้านที่มีการตกแต่งสวยงามขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ต่อไปไฟค่ะ จากเดิมที่บ้านเรามืดมากเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์แนะนำมาบอกว่าให้ใช้ไฟดวงกลมๆค่ะ มันจะสว่าง ก็เลยคิดว่าอันนี้หรือเปล่าใช่ไหม เห็นมันมีกลมสองอันนะ มันมีดวงเล็กกับดวงใหญ่ แต่ว่าเราก็เลือกดวงเล็กนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่บังสายตาไม่เกะกะเนาะ โอเค น้องจะได้ไม่ต้องนั่งกินข้าวหน้าดำนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ จริงๆอยากซื้อโซฟาเพิ่มนะ จะได้เวลามีแขกมาบ้านเนี่ย เขาจะได้มีที่นั่ง สีนี้ก็สวยนะคะ โซฟาสีขาว แต่พอไปดูราคาแล้วเนี่ย ตั้งห้าร้อยอ่ะ เราก็เลยเอ๊ะ ไม่ค่อยมีใครมาหรอกมั้ง <laughs> ถ้าเอาเป็นโซฟาเดี่ยวแบบนี้ ให้เป็นสีเข้าเซตกัน เออ ถูกกว่าด้วยนะ สองร้อยเอง เสร็จแล้วโต๊ะกินข้าว อยากได้โต๊ะใหญ่กว่านี้ แต่ก็เปลี่ยนใจเอาเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ แค่เปลี่ยนลายผ้าปูโต๊ะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเข้าธีมกัน ทีนี้ตรงครัวค่ะ แล้วก็ขอเปลี่ยนตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นมนๆ น่ารัก แล้วก็สีเขียวนี้น่ารักมากเลย แล้วก็เลือกตู้ให้สีเข้ากันนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ จะได้เข้ากันกับสีเขียวเนาะ ทีนี้เราก็รู้สึกว่า อืม อยากได้ครัวแบบ ครัวเข้ามุมอ่ะ เออ น่าจะเก๋นะ ครัวเข้ามุม เราก็จะลบหลอดไฟนี้ทิ้งไปด้วยนะคะ เราก็เอามาเข้ามุม ทำยังไง เอ๊ะ ทำไมมันไม่ต่อกัน นี่ไง เอาไปใส่ ต้องได้สิ ทำไมไม่ได้อะ เอ้า <laughs> หรือว่ามันติดน้ำที่อยู่ที่พื้น เออ งั้นให้เอวามาถูพื้นค่ะ ทำไมไม่ไปอ่ะ อ๋อ ลืมกด play <laughs> โอเค ถูให้หมดเลย ถูเลย ถูเลย เอ้า ส้วมแตก กลายเป็นไปน้ำท่วมอยู่ในห้องน้ำอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถูข้างในเนาะ แต่ตอนนี้เราว่าสีพื้นไม้สีนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนละกันค่ะ โอเค ถูน้ำหมดแล้ว ใส่หลังคาก่อน ลืมใส่หลังคา ก็ว่าทำไมในบ้านมันสว่างแปลกๆนะคะ มีหลังคาข้างหน้า หลังคาข้างหลัง แล้วเราก็เพิ่งมาเจอว่ามันไม่สมมาตรกันอะ บ้านเรากว้างจำนวนที่มันไม่สมมาตรนะคะ ก็เลยคิดว่าสร้างใหม่ดีกว่า สร้างใหม่เป็นหลังคาจั่วธรรมดาเลยนะคะ เราก็ไปเอาสีหลังคาแบบเดิมมา อันนี้จะเป็นลายหลังคาแบบเหมือนหลังคามุงจากอะ แต่ว่าเขาก็จะมุงด้วยวัสดุที่แตกต่างไปจากมุงจากบ้านเราในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ลบทิ้งไป ได้ตังค์กลับมาอีกแปดร้อย โอเค แล้วก็ตกแต่งข้างนอกนะคะ จริงๆมันมีของตกแต่งหลังคาเยอะเลยนะ แต่ว่าไว้ก่อน ตรงประตูค่ะ หลังคาหาย อันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นของหน้าต่าง ไม่มี งั้นเราเอาอันนี้แปะเข้าไป <laughs> แล้วก็หดๆย่อๆนะคะ ได้ไหมอ่ะ ไม่สวยอ่ะ เออ อ่ะยืดขึ้นอีกหน่อยละกัน แล้วก็เดี๋ยวทำให้มันโค้งๆได้ไหม โค้งๆนิดนึง อืม ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่แหละเนาะ <laughs> ได้อยู่แหละ ตอนเล่นแล้วก็ปิดหลังคาไง ก็ไม่เห็นหรอกเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะย้ายคอกสัตว์นะ แล้วก็จะทุบรั้วเก่านี้ทิ้งนะคะ รั้วหิน แล้วก็ย้ายแปลงไปก่อนละกันนะ ในไอเดียของเราก็คือจะทำรั้วล้อมทั้งบ้าน เล้าไก่แล้วก็คอกวัวไปเลยนะ ล้อมไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจิ้งจอกมันจะได้เข้ามาไม่ได้เลยนะ เออ รั้วเหรอ ลองเปลี่ยนเป็นรั้วไม้นะคะ รั้วไม้ สีนี้ก็สวยดีนะ สีไม้อ่อน มันจะมีสีเข้มด้วย แต่สีเข้มมันออกน้ำตาลแดงๆนะคะ เราไม่ค่อยชอบก็เลยจะเลือกสีนี้ค่ะ น้ำตาลอ่อน แต่พลากแล้วดูราคาสิคะ พันเก้า หมดตัว แค่รั้วคือหมดตัว ไม่ได้การละ ก็เลยอ่า อ่ะ เล็กลงนิดนึงนะคะ เอาเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก พันเจ็ด พันแปด โอ้โน พันห้า พันเจ็ด พันเจ็ด แล้วเหลือตังพันสาม อืม งั้นเดี๋ยวเราลองเอาคอกวัวมาวางเป็นไกด์ก่อนนะ น่าจะประมาณนี้ คล้ายๆของเดิมนะคะ นำบ้านขยับเข้ามาหากันนิดนึง มันหมุนได้ด้วยนะ แต่ว่าแล้วว่าหันหน้ามาทางข้างหน้านี่ก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ทำรั้ว พันเจ็ดเนาะ พันเจ็ด อืม ไว้ตรงไหนดี ปลูกผักหน้าบ้านดีกว่าเนาะ ตรงนี้ไม่ดี เอาไว้หน้าบ้านให้หมดเลยแล้วกันนะคะ ก็รู้สึกรั้วตรงนี้ไม่มีประโยชน์นะ ก็จะหดเข้ามา หดข้างหลังด้วย เออ แล้วก็คอกวัวเอาชิดริมรั้วเลย จะได้มีที่ว่างเยอะๆ อืม ประมาณนี้ก็น่าจะได้เนาะ แล้วก็จะกั้นตรงนี้ดีกว่าค่ะ กั้นระหว่างตัวบ้านกับคอกวัวนะ จะได้เป็นโซนที่พักอาศัยกับโซนสัตว์ ทีนี้เห็นมันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ เราก็ว่ามันดูธรรมดาไปค่ะ ก็เลยกั้นเป็นแบบเฉียงๆนะ คิดว่ามันคงจะเก๋ๆอ่ะ ก็ลองทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ๊ะ มันแปลกๆอ่ะ มันเป็นแหลมๆนะ <laughs> อ่ะลองติดประตูก่อนละกัน ติดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไปติดพื้นที่ของคอกวัวนะ ก็เลยต้องลบออก แล้วก็ขยายเฉียงๆออกมาเพิ่ม แล้วก็ติดประตู ปึ๊บ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก ทุบทุบทุบ แล้วไงอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ ลบออกไปให้หมดเลยเหรอ มีแต่รั้วตรงฟาร์ม มันก็จะเหมือนเดิมอ่ะ มันก็ไม่เหมือนรีโนเวทแล้วน่ะ เอ๊ะ ทำยังไงดี คอแหบ แล้วก็ เดี๋ยวเอาต้นไม้มาวางเป็น layout คร่าวๆก่อนนะ โซนข้างบ้านนะคะ จะเป็นโซนของต้นไม้ขนาดใหญ่นะ จะเป็นโซนของผักขนาดใหญ่ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นพืชผักทั่วไป ข้างหน้าก็จะเป็นพืชผักทั่วไป เออ เราว่ามันก็ยัง ยังไม่ใช่อะค่ะ มันก็ยังแปลกๆอยู่ดี ก็เลยตัดสินใจกั้นรั้วกลับไปให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลบรั้วเฉียงในจินตนาการที่เราคิดว่ามันอาจจะดีออกไปนะ กลายเป็นง่ายๆแบบนี้ละค่ะ แบ่งเป็นซีกซ้ายกับซีกขวานะคะ แล้วก็เลื่อนบ้านถอยหลังไปจะได้มีที่ปลูกต้นไม้เยอะๆ โอเค เออ จริงๆเราไม่ต้องทำรั้วหลังบ้านก็ได้นี่นะ ให้มันชนกำแพงบ้านไปอย่างนี้เลย เออ เป็นไอเดียที่ดี โอเค เสร็จแล้วก็จัดเรียงแปลงปลูกนะ ส่วนในส่วนของประตูนะคะ จริงๆเราอยากได้ประตูที่เป็นสองบาน แต่ว่ามันแพง ดูดิ ร้อยแปดสิบ บานเดียวแค่สามสิบเอง แต่สีมันก็จะดูกลืนๆนะคะ ก็เลยเลือกเป็นสีเข้ม โอเค ได้อยู่ กลับมาเรียงแปลงปลูกกันดีกว่า ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไร <laughs> เฮ้ย แคบไปอีกแล้วอ่ะ เราขยายออกมานิดนึง โอเค มันจะได้ไม่เบียดกันเกินไปนะคะ ยืดออกมา อ่า แบบนี้ โอเค แล้วก็จะเหลือที่ข้างหน้าไว้เป็นทางเดินนะคะ แล้วก็คราวที่แล้วนะคะ มีเพื่อนบอกว่าให้ซื้อโพรงกระต่ายกับรังนกมา นี่นะคะ อันเตี้ยๆนะคะ คือโพรงกระต่ายค่ะ อันที่สูงคือโพรงนก เอ๊ะ งง <laughs> นั่นแหละค่ะ อันนึงเป็นที่อยู่อาศัยของกระต่าย อันนึงเป็นที่อยู่อาศัยของนกนะคะ แล้วก็จะทำการตกแต่งสวนเป็นครั้งแรกนะคะ สวนล้นๆของเรามีดอกไม้แล้วค่ะ เออ ว่าแต่ เออ ว่าแต่สวนนี้มันตกแต่งยังไงคะ ทำไม่เป็น <laughs> ทำไงให้สวย ตรงมุมเนี่ยอยากได้เป็นไม้เขียวๆที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ มันไม่ใช่ นี่เหรอ มันไม่ถูกใจ อยากได้สีเขียวอ่ะ นี่เตี้ยไป อันนี้ก็เตี้ยไป ก็เลยเอาอันนี้ละกัน เอาไปซ้อนข้างหลัง วางไม่พอ <laughs> นี่แบบนี้แบบนี้ โอเค วางชิดกันไม่ได้ อืม ไม่เอาละกัน แค่นี้แหละ ล้นๆ ถือว่ามีละ ถือว่ามีดอกไม้ละ <laughs> ทีนี้ในส่วนของ คอกไก่ เล้าไก่ มีเทียนอะไรไขทิ้ง ในส่วนของเล้าไก่ก็ ก็ยังวุ่นวืออยู่กับการจัดเรียงแปลงผักนะคะ ก็ดูเป็นระเบียบขึ้นแล้วนะ อยากได้กว้างกว่านี้ แต่ก็ เออ แค่นี้ก็จะปลูกแล้วก็ รดน้ำเก็บเกี่ยวไม่ไหวแล้วนะคะ โอเค กลับเข้ามาในบ้านค่ะ เมื่อกี้เราลืม ให้น้องถูพื้นเสร็จก็ลืมทำครัวนะคะ นี่ได้แล้วเข้ามุม โอเค เก๋ๆ อันนี้ปักคอตติส ไม่มีที่ไว้นะคะ ไว้บนเตาผิงเหมือนเดิม <laughs> อ่า โอเค ในส่วนหน้าบ้านนะคะ ยังมีสเปซอยู่ แล้วก็จะลองเจาะบ่อน้ำนะคะ ซึ่ง เจาะไงอะ เจาะ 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 เสร็จแล้วก็เทน้ำเข้าไปนะคะ อุ้ย คอกวัวหาย ต้องเจาะลงไปอีก เจาะ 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 ซึ่งก็ มันเป็นเหลี่ยมๆอะทุกคน เราก็ใช้เวลากับการเจาะบ่อน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ขอบมัน smooth นะ ไม่เป็นแบบแหลมๆอะ คือแบบทำไปแก้ไปอยู่นานมาก จนเออได้แค่นี้ก็ พอแล้ว เลิก แล้วก็ต้องทำ ก็พยายามทำขอบให้มันเรียบๆด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะวางไอเทมลงไปบนพื้นรอบๆบ่อได้ เนี่ยหมดยัง พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ใส่บัวเข้าไปในบึงนะคะ เราตั้งใจทำเป็นบึงบัว นี่มีหัวตะเข้ด้วย อยากจะใส่หงส์ใส่เป็ดเข้าไปนะคะ ใส่ไม่ได้ บ่อเราเล็กเกิน ก็เลยใส่แค่ปลาไปสักฝูงเดียวก็พอนะคะ โอเค มีบ่อบัวแล้ว อนาคตค่อยขยับขยายนะคะ เสร็จแล้วก็อยากจะตกแต่งต้นไม้ให้ร่มเงากับเล้าไก่สักอันนึง ซึ่งต้นไม้เนี่ย อันใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ อันเล็กก็เล็กไปหน่อย เออ ก็ใช้เวลาในการเสาะหาต้นไม้ที่ใช่นะคะ เสร็จแล้วก็เจออันที่ชอบแล้ว แต่ก็ยังวางไม่ได้ เพราะติดอาหารไก่ที่อยู่ที่พื้น นี่นี่ อันนี้น่าจะได้ เดี๋ยวหั่นเล้าไก่นิดนึง อ่า ได้แล้ว นี่สวยงาม มีร่มเงา เอ้ย เก๋ๆ จะใส่ต้นไม้อีกก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนแล้วนะคะ มันก็ใหญ่โตมโหฬารเกินไป แล้วก็ เงินจะหมดอีกแล้ว ขายเก้าอี้ทิ้ง เอาแปรงเพิ่มไปอีกอะ แล้วเราก็จะพ่นสีพื้นนะคะ ตามสไตล์คนมีสตางค์อย่างเรา ก็ปูเป็นสีเขียวให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็จะทำทางเดินเข้าบ้านนะคะ ตอนแรกอยากจะทำเป็นแบบทางเลี้ยวโค้งสวยๆนะ แต่ว่าพี่เอกบอกว่าทางที่ดีที่สุดคือทางตรงนะคะ แล้วก็ตามนั้นค่ะ เราก็เปลี่ยนรั้วนะคะ อยากได้ อยากได้ประตูแบบสองบานอะ แต่มันแพงอะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรั้วนี้นะคะ ไม่แพง แล้วก็เลือกสีให้มันเข้ากับสีรั้วนะคะ มันก็ได้อยู่นะ เออ น่ารักอยู่ แล้วก็ไปดูในกระเป๋า household นะคะ ก็มีกล่องปักคอสติสอยู่ แล้วก็เอามาตกแต่งไว้อยู่บนเตาผิง ในส่วนของพื้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่สว่างขึ้น จะได้ดูสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีคอกวัวซะหน่อยให้มันสดใส ไม่งั้นมันจะทึมเกินไป เอาเป็นสีแดง แล้วก็เล้าไก่เป็นเขียวๆแล้วกัน อ่า แล้วก็หลังคาเป็นสีเข้ม โอเคได้แล้ว แล้วก็กลับมาเป็นโหมดไลฟ์นะคะ ให้น้องทานอาหาร ไหนดูหน้าหายดำหรือยัง เออ หน้าขาวแล้ว แต่ว่าเรามีน้ำพุอยู่ในห้องน้ำที่ต้องจัดการด้วยนะ นี่ตู้เย็นน่ารักจังเลย ถังขยะไม่ค่อยมุ้งมิ้งนะคะ แต่ว่าใช้ไปก่อนนะ รีแพล เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ซ่อมนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ part ที่ ห้า กับการรีโนเวทบ้านสวนค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีค่ะ